วันนี้น้อง Google มาเที่ยวทะเลนะครับ มาเล่นทรายใช่ไหมครับลูก ชอบไหม
ก็ทำเป็นโดนัทจุ่ม
ไหนโดนัทที่ไหนลูก
นี่ไงอะไรไปกิน
หรอ
ให้ดูดู
มันมีรูด้วยเหรอโดนัทอ่ะ ใช่ไหมครับ อืม
เห็นไหมเรื่องใหญ่
โอ้ ทรายเยอะไหมครับ ทรายเยอะไหมลูก เยอะมากเลย น้อง Google ชอบไหมนะ ไหนดูดิให้หมาม่าดูหน่อยไหนทราย ไหนเอาแบมือออกดิ แบมือออก โอ้โห ไหนตบตบภูเขาดิ ภูเขาอยู่ไหนลูก ภูเขา ภูเขาอยู่ไหนครับ ไหนลูกอยู่ไหน ไหนครับ โอ้ โอ้ อันนั้นอะไรน่ะ ดินน้ำมันใช่ไหม ใช่ไหม <laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ครับ เด็กอะไรชอบเล่นทรายจังเลย เด็กคนนี้ชอบเล่นทรายจังเลย น้อง Google ครับ กลับบ้านไหม
จะมาเล่นชายก่อน
อ้าวเหรอ มาจะกลับแล้วนะ
อ่าฮะขึ้นกลับด้วย
โอเค เดี๋ยวเล่นก่อนเนาะ
ใช่ ไม่เพิ่งกลับคนเดียวนะขึ้นกลับก่อน
<laughs> ไหนทำเป็นเจดีย์ให้หมามาดูดิ เป็นภูเขาอ่ะ เหมือนที่หมามาพาทำเมื่อกี้
มันเป็นก้อนหิน
หรอ เป็นก้อนหินด้วย อุ๊ย อะไรติดมือ อะไรติดมือลูกฉันนะ หรืออะไรน่ะ
เจอก้อนหินด้วย
จริงเหรอ
ก้อนหินก็ตัวน้ำไปเลย
โอ้โห มีก้อนหินด้วย อุ๊ย อะไรติดมือ อะไรติดมือ Google ที่มือ Google น่ะ มันมีกากเพชรด้วยนะลูก
ด้วย
ใช่ มันเป็นทรายที่มันมีเหมือนเป็นกากเพชร มือหมาม้าก็ยังมีเลย
มันมีอะไรอ่ะ
มันมีกากเพชรครับลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็ดออกเดี๋ยวมาล้างให้
จากเพชรตรงไหน
ตรงมือลูกไงครับ มันเป็นทราย ทรายมันขาวๆ ใช่ไหมอืม <laughs> ชอบมากเลย ไปกลับบ้านพอแล้ว กลับบ้านไหม
ได้ ได้เลย
ได้เลย
มีท่อท่ออยู่ไหนแล้วก็
เกิลยิ้มรอให้ป้าหน่อยได้ไหม
ไหนยิ้มรอ
ก็หากบ
หากบ แล้วมันมีไหมกบอ่ะ
ก็หันหาดู
มีไหมกบ กบมีไหม มีกบไหมโอ้กบตัวใหญ่เลยเปล่า
ตรงตรง
อุ้ย กบอยู่ไหน กบ
กบ
มีไหม
ตรงนี้มันไม่มีมันอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่
โอ้
น้องเกิลหาอะไรนะลูก
กบ
เหรอหากบไหนไหนลองขุดหากบดิมีหรือเปล่า
ไหน Google กบอยู่ไหนลูก ไหนกบ ไหนกบ เอาออกมาสิ
ให้มาแล้วก็กูเกิลไม่อยากไปมาไม่ดูกบมาให้มาแล้ว
Google มาม่าอยากดูกบครับ
น่าก็จะน่า
ไหนหาให้ดูหน่อยกบ อุ้ย เจอเปล่า
เจอตรงนี้มันเจอ
นั่นไง ตรงกลางน่ะ ตรงกลางทรายอ่ะ
ไม่ใช่ มันอยู่ไม่ใช่นี่
ใช่ไหม อุ้ย อุ้ยนั่นขากบออกมาแล้ว
น้องเกิลหาอะไรครับลูก
ขากบขากบมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
นี่
ไหน
นี่ไงกบ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่งูเหรอ
เนี่ย ใช่
ใช่อะไรไหม
น้องเกิลหาอะไรนะลูก
หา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 กบเรียบร้อยแล้ว
ไหนอยู่ไหนกบอยู่ไหนชี้ให้ป้าดูสิ
อยู่ในอยู่ในชาย
ไหนไหนลองขุดหากบดิเจอไหมเนี่ย